ทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft ช้าง EP 3โอเคมาอยู่กับ EP 3 นะคะทุกคนตั้งทำไมก็ไม่รู้ โอเคเสียงเฮ้ยไม่รู้ว่าจะหนีที่ไหนแล้วนะคะทุกคน หนีสุดชีวิตแล้ว ลดเสียงหน่อยถ้าจะมา ช่วยลดเสียงหน่อยได้ไหม โอเค เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน เพิ่มเสียงมาอีกแล้วอะไรเนี่ย โอเคค่ะ แล้วก็เราสร้างบ้านยังไม่เสร็จเลยนะคะ เพราะว่ากลางคืนน่ะ มันมี skeleton ซอมบี้ มารบกวน สร้างบ้านไม่ได้เลย โอเคขุดตรงนี้ สองอันแบบนี้ แล้วก็ ชึบ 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 เดี๋ยว ทำที่ตัดไม้ ทำขวานหินให้ฉันหน่อย โอเค ทำแบบนี้เสร็จแล้ว ไม้หมด ทำอย่างไรดี ไปฆ่า creeper ก่อนดีกว่า สวัสดี creeper สวัสดีเอ้ยอยู่ระเบิดเลย อ๋อไก่นึกว่าเป็นอุปกรณ์อะไร คืออันนี้ torch หนึ่งอัน torch หนึ่งอันนะคะทุกคน เร็วทำที่ขวานหิน ตั้งกระดูกในกล่องให้ฉันหน่อย ตั้งกระดูกในกล่อง โอ้ เกลียดชีวิตนี้ที่สุดเลย ดูสิก็มีเสียงรบกวนจะเล่นไม่สนุกเลย สวัสดีเจ้าแมงมุม ไหนกระดูก ตายอีกแล้วเหรอ โอ้ไล่ตีหมู ชุบ โอเคได้หมูสองอันต้องกินดิบก่อน ไม่มีอาหารเลย โมซิน ใส่กระดูกแล้วก็ ของฉันให้หมด ในกล่องเร็ว ทอสก็มีของฉันมี13อันแต่ว่ามีคนเอาเหลือหนึ่ง หนวกหูจริงๆ โอเคตอนนี้เราเหลือเลือดครึ่งหัวใจแล้วนะคะทุกคนเร็วทำครึ่งให้เป็นครึ่งหัวใจทำไมก็ไม่รู้นะคะ โอเค เร็วให้เป็น เฮ้ย ทำไมฉันไม่ได้เลยวะ โอเคนะคะ หนีจากความตายได้แล้ว โอเค ในวัว
โอ้เจ๊ต้องเก็บอุปกรณ์สีชมพูหมดเลย
แล้วมูซิเก็บของเต้ต้าเก็บของของพี่หมดเลยไม่เหลือสักซากเดียวพี่จะต่อสู้กับอะไรได้
เอาก็ตัด เฮ้ยแกะบ้าเอา เกลียดจริงๆอยู่ดีดีก็มีคนมาตบอยู่ไม่ดีก็มีคนมาตบอีกเหมือนกัน เกลียด
ขออุปกรณ์หินให้กับโยคนเดียวหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะตัดเดี๋ยวจะเอาให้ทุกอย่างเลย แต่ยกเว้นดอกไม้ของใครสีชมพู3 อัน
ของฉัน
เอาไปเลยวางแล้ว
ไปกลับบ้านก่อน ใส่ในกล่องหมดเลยนะของ
โอ๊ย เอา
อีลืมว่า หัวใจเราไม่มี ห้ามเอาหน้าของที่ตาย
ยังไม่ได้เอาเลย ก็แค่คาบของอยู่
ตายที่ไหนนะ
ก็ต้อง
ไปตายที่ไหนของฉันเนี่ย ของฉันไม่มีติดตัวเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับเป็นลูกหินแล้ว
ไปเล่นกับโยหน่อยไปเล่นกับโยหน่อย ไปดูกับยายดาตรงนู้นนะ ไปดูกับยายดาตรงนู้น โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนหลายครั้งนะคะขอโทษด้วยนะคะทุกคน พอดีน้องมัน หูฝาด
ไม่ใช่ดื้อ
หู มันดื้อเกินไป
ใช่ดื้อมากเลยเด็กดื้อ
ใช่มันเป็นเด็กดื้อนะคะ
จะครับทุกอย่างเป็นหินให้แล้วล่ะ อย่ามาเก็บบท ได้แล้วเดี๋ยวจะไปคับของหินก่อนนะ อย่างแรกก็ต้องเป็น pickaxe หิน
ขอทอสหน่อย เกลียดโฆษณาจริงๆเลยนี่ EP หลาย EP แล้วนะทำไมโฆษณายัง
2 EP แล้ว
ไม่ทันจะเล่นเลยEP ที่เราไหนนั่นนะ จะไม่ได้เลยนะคะ ทำไมชอบจำไม่ได้จริงๆเลยตอนนี้ EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เอาเนื้อมาให้ฉัน เอาเนื้อมาให้ฉันทำไมโซนจริงๆเลย
ทำไมมีคนชอบตีฉันวะ อยู่ดีๆขุดหินอยู่ดีๆก็มีคนตี สิ่งนั้น
ขอทอส
ไป อยู่ในกล่อง
เอาทอสมาตกแต่งบ้าน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ลาก่อนค่ะ